สวัสดีครับ leeming Show วันนี้ใส่เสื้อแมนยูชไนเตรดนะครับแม่แล้วก็โอ้ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณขอบคุณนี่โอ้โหเอาพวงมาลัยมามอบให้หลีหมิงเลยครับแม่ สุดยอดเลยครับแม่แต่นี้เป็น ท่านผู้แทนที่เคารพ <laughs> เอาละครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับสบายๆคุยกับหลีหมิงในช่องleeming Show นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เหมือนที่เรียนครับ ร้อนตับแรบนะฮะร้อนเหลือเหมือนเหงื่อไหลนะฮะleeming ก็ จะมาพูดถึงประเด็นนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะ บุกไปกับฟูแล่มนะครับซึ่งleeming ก็ต้องบอกว่าเป็น อีกนัดหนึ่งครับถ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่ม ฟูแล่มซึ่ง ก็กลับไม่ได้ไปไม่ถึงเป็นทีมกลางๆ เล่นในบ้านเพื่อนะครับ โชว์ฟอร์มให้กับ แฟนๆที่เข้ามาเชียร์นะฮะ สิ่งที่อยากจะบอกตอกย้ำ ว่าอาร์เซนอลกำลังจะหลุดลอย กับถ้วยใบโตหลังจาก โชว์ฟอร์มนำมาตั้งแต่ช่วง ก่อนเปิดฤดูกาลช่วงเปิดฤดูกาลมา แล้วก็ทำคะแนนทิ้งห่างเนี่ยนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอลนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับหลี่หมิงติ๊กออกมาในหัวเรื่องถ้าจะมองเรื่อง ความคงเส้นคงวาแล้วนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลเนี่ย นะครับ โดนสเปอร์ปาดหน้า อันดับ 4 ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนั่นแสดงว่า มีอาการ ท้องยุบ แผ่วปลายนะครับเป็นมวยก็แสดงว่า ฟิตซ้อมไม่ถึงนะฮะน้ำเลี้ยงไม่ดีนะครับ อีกอันหนึ่งเขาบอกว่า ด้วยความที่ไม่เคยมีประสบการณ์เป็นจ่าฝูงมา 19 ปีนะครับหลังจากเป็นแชมป์ครั้งล่าสุดเนี่ย ก็เลยทำให้อาร์เซนอล ยิ่งแมนซิตี้เนี่ยบี้มากดดันมาสื่อเขาก็ยังไม่ให้เครดิตอาร์เซนอลเลยครับว่าจะเป็นแชมป์ทั้งที่คะแนนนำอยู่ 7 แต้มนะครับ มันก็เลยเป็นแรงกดดัน ที่ถาโถมเข้ามานะครับแล้วก็ ผู้เล่นการบาดเจ็บหรือฟอร์มอะไรต่างๆเราไม่ต้องไปพูดถึงเพราะทุกทีมมันจะเจอปัญหาอย่างนี้ครับ นะก็ถือว่า มิเกลอาร์เตต้าเนี่ย ก็ทำได้ดีนะครับสิ่งสำคัญนะครับหลี่หมิงอยากจะบอกสั้นๆ ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะย้ำตอกย้ำอะไรเลยนะครับแต่เป็นการกระทืบซ้ำ <laughs> ไม่ใช่สิก็คืออยากจะบอกว่าสิ่งที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยนะครับมันคือก่อนที่เตะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ทั้งนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับโอ้โห นำเวสต์แฮมนะครับไปถึง 2-0 นะฮะ นำแมนยู 2-0 แล้วมาเสีย2ประตู แต้มหายไป4คะแนนแต่หลี่หมิงก็ยัง ไม่ถือว่าเป็นจุดที่ อันตราย เหมือนกับคอขาดบาดตายมากเพราะว่าวันนั้นเกือบแพ้ ลิเวอร์พูลเลยนะครับ แต่จุดที่สำคัญสุดๆนะครับมันไม่ควรและจะต้องเสียแต้มไม่ได้ก็คือเจอบวยเซาท์แฮมป์ตัน วันนั้นเนี่ย โดนยิงต้องไล่ตามตีเสมอจาก 1-3 เป็น 3-3 นะครับวันนี้เนี่ยถ้าชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับอาร์เซนอลอย่างน้อยนะครับยังมีแต้มห่างอยู่4คะแนน นะครับ4คะแนนเนี่ยก็ยังถือว่าแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องเครียดนะครับ ที่จะต้องชนะให้หมดชนะรวดนะครับ ถึงวันนี้ทุกอย่างอยู่ในกำมือของแมนซิตี้แล้วนะครับนับที่เจอฟูแล่มถ้าเขาชนะเนี่ยจบเลยนะครับเพราะว่าเป็นการไปเยือนแล้วก็จะแซงจ่าฝูง เท่าๆกับที่โปรแกรมการแข่งขันนี้เอื้อให้กับแมนซิตี้อย่างยิ่งครับเพราะว่า จะไปเยือนนะครับเวสต์แฮมเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับหลังจากไปเยือนฟูแล่มแล้วก็จะเป็นเจ้าบ้าน2นัดติดเลยต้อนรับการไปเยือนของเวสต์แฮมกับลีดยูไนเต็ดที่กำลังหนีตกชั้นแล้วก็เหนือกว่าเยอะครับเป็นทีมท้ายตาราง ขณะเดียวกันอาร์เซนอลนะครับนะฮะในปลายเดือนเมษาครับจะเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเชลซีนะฮะ นะครับก็เป็นเจ้าบ้านนะครับนะยังหวังเลยครับต้อง3คะแนนนะฮะนับจากนี้ก็คือจะเสมอไม่ได้ละนะแพ้ไม่ต้องพูดถึงเลยถ้ายังชนะ กดดันแมนซิรอแมนซิเป๋ แมนซินะครับจำไปเลยนะครับแฟนไอ้ปืนใหญ่สิ่งที่จะปลอบประโลมใจได้ก็คือจะมีโปรแกรมหนักๆนะครับทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองเย่าเยือนกับเรอัลมาดริด เอฟเอคัพรอบชิง เป็นไปได้นะครับนักเตะอาจจะมีการกรอกบาดเจ็บนะฮะแต่อาร์เซนอลต้องพึ่งตัวเอง self-service ตัวเองก่อนนะครับด้วยการเก็บชัยชนะให้ได้ให้หมดและก็เป็นงานยากมากเพราะว่าโปรแกรมหลังจากเจอเชลซีแล้วต้องไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับที่หายใจรดต้นคอเป็นอันดับ3นะฮะแล้วก็ เล่นในบ้านเจอไบรตันของโรเบโตเดอเซบี้ที่ฟอร์มสดใสร่มโพทองนะครับก็ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับหลี่หมิงเนี่ยยัง เชียร์อาร์เซนอลนะครับทีมที่รอลุ้นแชมป์19 ปี เขาแม่ทำดีมาตลอดครับมาพลาดนิดเดียวรอตอนนี้ครับรอแมนซิตี้พลาดบ้างนะครับในฐานะหลี่หมิงครับพรรค8สั้นนะฮะตอนนี้พรรคสีส้มกำลังมาแรงครับส่วนหลี่หมิงเนี่ยนโยบายก็คืออะไรรู้ไหม แม่ถ้าเข้าไปเนี่ยอยากจะเห็นนะครับการปฏิรูปเรื่อง การศึกษาเรื่องตำรวจทหารนะฮะแล้วก็วงการกีฬาด้วยนะครับโอ้โหหวังเยอะไปหรือเปล่าพูดการเมืองแล้วเดี๋ยวตีกันเอาเป็นว่าเดี๋ยววันอาทิตย์พรุ่งนี้ ลุ้นนะครับ ให้แมนซิตี้พลาดบ้างนะจะได้มีการตื่นเต้นแต่ถ้าเขาชนะนี่จบเลยเพราะว่า2โปรแกรม2นัด ต่อจาก การเล่นกับฟูลแลมเนี่ยคือเล่นในบ้านนะครับเจอเวสต์แฮมกับลีดโอ้โหงานง่ายเลยนะครับเออร์ริงฮาเรนเควินดูบรอยส์นะครับสงสัยช่วยกันยิงช่วยกันจ่ายกันระเบิดเทิงเทิดเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะคว้า3ถ้วยหรือไม่นะครับลีมิงแช่งไม่ให้ได้นะครับในฐานะ คนไทยนะครับเชิญชวนไปเลือกตั้งด้วยนะครับลีมิง จะไปซีเกมที่กัมพูชาแล้วก็จะกลับมาเลือกตั้งนะฮะแล้วก็เท่าๆกับที่อย่าลืมนะครับไปทริปทัวร์4ประเทศกะลีหมิงไปดูริโอเนลเมสซี่วันที่2ถึง10มิถุนายนนะครับไป มีวันดีของทุกท่านนะครับ อย่าลืมครับพ่อแม่พี่น้องเลือกลีหมิงนะครับช่องลีหมิงโชว์ ขอบคุณครับโอ้นี่มันลอกแบบแตงโมโยงปิยพงษ์ยิงนี่หว่าเผื่อจะได้เรตติ้งเยอะเหมือนเขาบ้าง <laughs> ปิ๊ด